แม่พี่น้อง งามบักคักเลยจ้ะ โอ้โห ขึ้นมาข้างบนนี่คุ้มค่ะ ด้านล่างเขาก็เป็นร้านกาแฟนะจ๊ะ ผู้ใดสิขึ้นมาเซลฟี่ถ่ายรูปกะ ขึ้นมาข้างบนนี้ได้เนาะค่ะ โอ้โห งามบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพักมาพักเด้อค่ะ พักชมวิวนะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นางน้อยบ้านสวนสิมานำเสนอเนาะค่ะ บ้านมุงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ อยู่อำเภอเนินมะปรางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่จ้านางน้อยบ้านสวนกับพาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ มาเบิงภูเขาหินปูนค่ะ หรือภูเขาหินปูนกุ้ยหลินเมืองไทยนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่จ้ะเดี๋ยวนางน้อยบ้านสวนพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะๆกันเนาะค่ะ นี่ค่ะนางน้อยบ้านสวนกับมาพักบ้านเป็นหลังเนาะค่ะ นี่คือสถานที่พักนะคะ เดี๋ยวสิพาย่างเลาะกันจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมงแลงค่ะ แต่ว่าพระอาทิตย์ก็ยังอยู่เทิงฟ้าแบบฮ้อนเปรียงๆเลยเนาะค่ะ นี่จ้ะรถมอไซค์นางน้อยบ้านสวนจอดไว้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอดีออกจากภูทับเบิกมาเนาะค่ะก็เลย มาทางพิษณุโลกค่ะ กลับมาเที่ยวอ่านี่เนาะจ้ะสิไปไอ้ไหว้พระพุทธชินราชค่ะพ่อแม่พี่น้องนางน้อยบ้านสวนก็เลยมาแวะบ้านมุงก่อนเนาะค่ะนางน้อยมาพักอยู่สถานที่ฮักเขานะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่จ้ะเป็นไงค่ะบรรยากาศโอ้ยงามหลายๆเลยเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นภูเขาหินปูนเด้อค่ะ ภูเขาหินปูนนะคะเขาเจ้าก็เอิ้นว่ากุ้ยหลินเมืองไทยเนาะจ้ะนี่ค่ะ เขาสวยเราขี้เหร่ต้องมาหาเขาพุ่นนะ งามบ่จ้ะบรรยากาศอยากบอกว่าดีเวอร์เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีหม่องขี่โอลาซ่านำเนาะจ้ะ ว้าว บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้ำมอง อันนี้เป็นรถบ้านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่จ้ะ เป็นรถบ้านแล้วก็ ที่เฮามองเห็นอยู่พุ่นก็เป็นร้านกาแฟเนาะค่ะ เปิดเจ็ดโมงเช้าเนาะค่ะ ก็อยู่สถานที่หม่องนางน้อยบ้านสวนพักนี่ค่ะ นางน้อยบ้านสวนพักบ้านเป็นหลังเนาะค่ะ บรรยากาศดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นภูเขาหินปูนเนาะจ้ะ โอ้บรรยากาศงามค่ะ มองเป็นหลังขาวๆก็เป็นที่พักค่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อันนี้นะจ๊ะนี่นี่นี่ นี่ก็เป็นหมองที่พักเนาะค่ะ งามบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง นางน้อยบ้านสวนเหมาผู้เดียวเลยค่ะ นี่จ้ะ เป็นยังไงคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพา พ่อแม่พี่น้องขึ้นบันไดมากันจ้ะ ขึ้นแล้วขึ้นอีกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พามาชม มุมยอดสูงๆดีกว่าจ้ะ ฮ่าย หวาดเสียวบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ดุกดิกดุกดิกนะคะอู้ย บรรยากาศ มีรูปหัวใจด้วยนะ สิให้เบิงสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ ค่อยๆหมุนนะจ๊ะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องวิ่นหัว นี่ค่ะ ย่างไต่บันไดขึ้นมากับเมื่อยเนาะค่ะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ นี่ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องน่าฮักเนาะค่ะ อันนี้รถบ้านเนาะค่ะ มีหม่องนงหม่องนั่ง พูนนะคะ รถคันสีเหลืองๆกะ ผู้ใดสิไปจองมานอนกับมานอนเด้อค่ะนี่แต่นางน้อยนอนแบบบ้านค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องภูเขาหินปูนนะคะ ที่บ้านมุงนะคะพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดพิษณุโลกนะคะนี่ค่ะ อยู่อำเภอเนินมะปรางนะคะ นางน้อยบ้านสวนกะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมความงามอีหลีค่ะ พอดีมาหมองงามๆก็อดถ่ายรูปอดทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ไหวค่ะ ก็เลยต้องมาให้ได้นะคะนี่ เอ้ยมีนกบินผ่านนำนะจ๊ะ หมองได้งามๆก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปให้เบิดสุหมองสุบอนล่ะค่ะเนาะคันเป็นไปได้เนาะจ้ะ มีโอกาสไปเที่ยวกันนางน้อยบ้านสวนก็อยากเก็บภาพไว้นำพร้อม เก็บภาพไว้ถ้าเบิ่ง ยามบัดเฒ่าบัดแก่เนาะค่ะ สวยงามอีหลีจ้ะ เดี๋ยวหน่อยสิลงไปก่อนค่ะบัดทีนี้ นี่จ้าหมองทางลงเนาะจ้ะ กระโยกกระเยกหน่อยนึงเนาะค่ะ อึ๊บ นี่ค่ะบรรยากาศดีอีหลีจ้ะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ละค่ะบรรยากาศนะจ้ะ สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวนางน้อยบ้านสวนสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหน้าร้านก่อนเนาะจ้ะ ฮักเขาเนาะค่ะซื้อสถานที่พักเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดมาบ้านมุงก็เสิร์ชหาที่พักได้เด้อจ้ะแต่ว่านางน้อยมาพักอ่าฮักเขาเนาะค่ะ เดี๋ยวนางน้อยบ้านสวนสิพาไปถ่ายรูปไอ้หม่องหน้าร้านก่อนเนาะค่ะ บ้านมุง จังหวัดพิษณุโลกเนาะค่ะ อยู่อำเภอเนินมะปรางค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะ วันนี้ก็เป็นร้านกาแฟเนาะค่ะมื้ออื่นเช้านางน้อยบ้านสวนสิมาจิบกาแฟอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องแล้ว นี่เนาะค่ะ อันนี้นางน้อยบ้านสวนลองใส่กล่องเนาะค่ะ โหมดของภาพยนตร์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลองเบิ่งว่าโหมดของภาพยนตร์นี่ภาพออกมาสิชัดบ่ชัดเนาะค่ะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง พายางมันเนาะ ดูเขาชีวิตชอบเขารักเขาให้ ใกล้เขา พ่อแม่พี่น้อง เป็นไงคะความงาม โอ้โหย สุดยอดเลยนะจ้า พ่อแม่พี่น้อง งามบักคักเลยจ้า โอ้โหขึ้นมาข้างบนนี่คุ้มค่ะ ด้านล่างเขาก็เป็นร้านกาแฟนะจ๊ะ ผู้ใดสิขึ้นมาเซลฟี่ถ่ายรูปกะ ขึ้นมาข้างบนนี้ได้เนาะค่ะ โอ้โห งามบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพักมาพักเด้อค่ะ มาพักชมวิวนะ บรรยากาศโคตรฟินเลยจ้ะ เดี๋ยวนางน้อยบ้านสวนสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ขี่รถมอไซค์เนาะจ้ะ ไปทางพุ่นเลยค่ะ บ่รู้ว่าสิไปสุดใดเนาะจ้ะแต่ว่าสิพาชมภูเขาหินปูนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพาขี่รถเลาะเบิ่งภูเขาหินปูนค่ะ ว่าสิไปหม่องใดฮอดหม่องใดเนาะค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวอีกถัดไปก็สิไปเบิ่งค้างคาวเนาะค่ะ สิไปชมค้างคาวบินเนาะค่ะ อยู่บ้านมุงนะคะ เพื่อนๆนี่จ้ะ